เก่าแก่และแก่เก่าพี่น้อง ร่มรื่น ร่มรื่น ชื่นชมคนละมุม แต่ก็สวย สวยสะดุดตา สวยสะดุดใจ ต้นอะไรมันเก่ามันแก่ เก่าแก่แก่เก่าพี่น้องจ้า มาหาคอนเทนต์ มาหาคอนเทนต์ แต่ว่าก็อยากกินนำละวะ ได้คอนเทนต์นำ ได้กินนำ ยิงมือปืนตัวเดียวได้ ยิงปืนตัวเดียวได้นกหลายตัว ระวัง ต้องระวังให้ดี ต้องระวัง เออ เออ ปะทือพี่น้อง ปะทือ ปะทือพี่น้อง งามเด้อพี่น้อง มางามแท้พี่น้อง เออ เถอะปะทือ ปะทือ ปะทือ บ่ย่านให้แมงบ่งกว่านี้เลย คันเห็นหลายๆ บ่ย่านให้แมงบ่งกว่านี้เลยนี่ เออ งาม สวยขยี้ใจ <laughs> สวยขยี้ใจ แล้วมันงามแท้ใด งามอีหลี ฮะ แล้วมันก็เอาบ่ได้แล้ว เอาแต่ต่ำๆ แล้ว มันสูงแล้วมันก็เอาบ่ได้แล้วค่ะ มันสูง เอาต่ำๆ นี่ล่ะค่ะ มา ผู้ใดอยากก็มา ถ้าอยากก็แวะมา แต่ว่าช่วงที่คนบ่มาพ้อซื่อเด้น่ะ พายุออกใหม่ๆ ซั่นๆ ถ้าจะมาเนี่ยมันจะบ่ได้เด้ มื้อนี้ถือว่าหมานเด้มื้อนี้ เออ มื้อนี้ถือว่าหมานเด้มื้อนี้ เออ หมานเด้ เถอะพี่น้อง คอนเทนต์ก็คือหลายแท้พี่น้อง ผู้ใดหาบ่ได้คอนเทนต์มันหลายแท้พี่น้อง ถูกฝนตกมาคอนเทนต์บ่อึด อันใดก็เป็นคอนเทนต์เบิดล่ะพี่น้อง คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะ อันนี้คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะเด้อ โอ้ยพี่น้อง คอนเทนต์กินได้พี่น้อง เถอะพี่น้อง คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะเด้อ ตาเหลียวเบิ่งแต่นั้นจักกล้องจะไปทางใดเด้อ ป๊าดโถพี่น้อง ได้หลายกำแล้วเนี่ย คอนเทนต์กินได้ไหมพี่น้อง ป๊าดโถพี่น้อง เออ โถพี่น้อง คอนเทนต์กินได้ไหมพี่น้อง พี่น้อง คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะ หาคอนเทนต์นะ หาอยู่หากินน่ะนะ คอนเทนต์กินได้เด้อค่ะ คอนเทนต์ที่กินได้นะ เห็ดมีสรรพคุณทางยานะคะ เออ อุ้ย ต้นนี้ได้ คันคือต้นนี้ทุกอันนี้ก็ โอ้ย ได้สามสี่กำพี่น้อง หาผักหรือมาหาคอนเทนต์พี่น้อง มาเบิ่งเอา ได้หยังก็เอาแล้วเนี่ย ได้ทั้งผักได้ทั้งคอนเทนต์นั่นแหล้ว เออ มาหาคอนเทนต์ก็เอา มาหาผักก็เอาค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะ คอนเทนต์ก็อยู่สูงโพด มาเสี่ยวถึงคอนเทนต์ก็ได้ โอ้ย คอนเทนต์สูงกระดอทั้งงามทั้งเสียดายบัดนี้คอนเทนต์ ป๊าด ทุกคอนเทนต์นั่นน่ะ แฮงอยู่สูง แฮงอยู่ไกล อยู่ไกลชุมชนพร้อมเสียดาย นี่แหม คอนเทนต์เล็กขี้เหล็กนี่แหม ปะโถ คอนเทนต์แหม มาสูงแท้ อันใดสิเอาได้คอนเทนต์นี่แหม โอ้ย